มีใครที่ตอนนี้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตในประเทศนอร์เวย์ หรือว่าการเรียนภาษานอร์เวย์ รู้สึกว่ามันยากลำบากไหมคะ จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นช่วงแค่ช่วงวิกฤตช่วงหนึ่งในชีวิตนะคะ เพราะว่าความรู้สึกแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน บางทีก็ไม่เฉพาะที่แค่เรื่องเรียนภาษาเท่านั้น หรือว่าอาจจะมีหลายๆเหตุผลหลายๆอย่างเข้ามาปะปนกัน บางทีก็อาจจะมีเรื่องชีวิต เรื่องคู่สมรส หรือว่าเรื่องต่างๆ เรื่องครอบครัว แม้กระทั่งว่าครอบครัวที่อยู่นอร์เวย์ ครอบครัวที่อยู่ในเมืองไทยก็อาจจะทำให้เราวิตกกังวลได้นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะมีหลายๆเหตุผล แต่วันนี้นะคะก็นั่งอยู่ข้างนอก วันนี้ก็พาทุกคนออกมาสูดอากาศเย็นๆสักหน่อยข้างนอกนี้ตอนนี้ลบสามองศา ก็มีกาแฟมาด้วย มีขนม แล้วก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บางทีถ้ารู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆ หรือว่ารู้สึกว่ามันอึดอัด มันลำบาก มันหาทางออกไม่เจอ บางทีก็ต้องพาตัวเราออกไปสู่สิ่งแวดล้อม อย่างเช่น เข้าป่า เดินป่า ไปดูธรรมชาติที่เขาสร้างสรรค์มาให้เราแบบฟรีๆ บางทีถ้าเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เป็นคน สิ่งแวดล้อมที่เป็นวัตถุ เครื่องเทคโนโลยีมากเกินไปก็อาจจะทำให้เรา บางทีมันก็ทำให้เราจิตตกได้เฉยๆค่ะ โดยบางทีก็หาสาเหตุอาจจะไม่เจอ บางคนถ้าค้นหาสาเหตุว่า เออ เราวิตกเรื่องอะไร แล้วก็หาวิธีการแก้ไขได้ก็จะถือว่าเป็นการดีมากๆนะคะ แต่ถ้าบางคนที่รู้สึกว่าอยู่เฉยๆมันก็มีความเครียดขึ้นมา อยู่เฉยๆมันก็รู้สึกท้อแท้ใจขึ้นมาโดยค้นหาสาเหตุที่แบบจริงจังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะแนะนำว่าการนำตัวเองเข้าสู่ธรรมชาตินี่ค่ะ การที่เรามานั่งอยู่ ในป่าในสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติที่มันเงียบๆแล้ว ไม่ต้องมีเครื่องมือสื่อสารอะไรมากมาย ไม่ต้อง มี เทคโนโลยีที่เราจะต้องคอยเช็ค หรือว่ามันมีข้อความเด้งเตือนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราก็ทำใจให้เราว่างๆพาตัวเองออกมาอยู่ สิ่งแวดล้อมแบบนี้นั่งนิ่งๆดูธรรมชาติไปบางที พูดเป็นภาษาตัวเองแล้วกันนะว่า อาจจะธรรมชาติอาจจะดึงดูดความคิดลบ ธรรมชาติอาจจะช่วยให้ ดูดสิ่งที่มันทำให้เรามี ความคิดลบ อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ ธรรมชาติจะจะสามารถช่วยเราสิ่งนี้ได้โดยที่เรา ไม่รู้ตัวนะคะ มันจะดูดของมันไปเองนะคะ บางที ตัวเองรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ก็ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่า ถ้าสมมติว่า เราคิดไม่ออกจริงๆว่า เราจะแก้ไขปัญหาบางเรื่องได้ยังไง ก็ พาตัวเดินเข้าไปในธรรมชาติ ที่ใกล้ๆเราที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วก็ ให้เวลาตัวเองสักพักหนึ่ง บางทีมันอาจจะทำให้เราเกิด ความรู้สึกว่า มีไอเดียปิ้งขึ้นมา หรือบางทีมันอาจจะทำให้จิตใจเรา สงบโดยที่ ไม่ต้องมีคำมา ไม่ต้องมีคำจากคนอื่นมาปลอบโยนเราบางทีธรรมชาติก็จะ support แล้วก็รักษาจิตใจของเราเองนะคะ อันนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะ รับรองว่า คนที่ ไม่ค่อยถนัดที่จะเดินเข้าป่าหรือว่าเดินเข้าหาธรรมชาติ ก็พยายามลองนะคะ ครั้งหนึ่ง บางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปก็ได้ เราอาจจะ ค้นหา สิ่งที่เราสามารถพึ่งพาได้ นอกเหนือจากพึ่งพาคนอื่นนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราพึ่งพาว่า เออเราอยากคุยกับเพื่อน อยากจะมีคนที่มา ให้คำปรึกษาเรานะ บางทีมันก็ มันก็ดีถ้ามีนะคะ แต่ที่นี่ แต่ที่นอร์เวย์มันก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อย เพราะว่าต่างคนก็ต่าง ที่จะอาจจะต้องใช้ชีวิตในแนวทางของตัวเองก็อาจจะไม่ได้มีเวลามากที่จะมานั่งคุยพูดคุยปรึกษาหารือกันนะคะ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่ใช้กับตัวเองว่าบางที ถึงเราจะไม่ชอบออกไปในธรรมชาติที่มันอากาศหนาวๆนะคะ ก็พยายามฝืนตัวไปนะคะ บางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา อาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดของเราก็ได้โดยที่ ครั้งต่อไปเราอาจจะไม่ต้องฝืนนะคะ บางทีเราอาจจะ ไม่จำเป็นจะต้องคาดหวังว่า เออ โอเค เราออกไปเดินที่ในป่า ฉันจะต้องได้อันนี้ อันนี้กลับมาใจฉันจะต้องดีขึ้น บางทีก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะคะ ก็คือเดินเข้าหาธรรมชาติก็ พยายามชื่นชมธรรมชาติค่ะ ชื่นชมกับ เสียง นก เสียงสัตว์ ชื่นชมกับลม ชื่นชมกับบรรยากาศที่มันหนาวเย็น ชื่นชมกับต้นไม้ ที่เขาสามารถคงทนอยู่กับความหนาวเย็นได้ เรื่อง พวกนี้นะคะ พยายามคิดไปในสิ่งที่เราเห็น พยายามอย่าคิด ในเรื่องที่ มันไม่สามารถแก้ไขได้ ที่เรานำมาจากบ้าน ที่เรานำมาจาก สื่อต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ บางทีก็ ถ้าสมมุติว่าจะเดินเข้าป่าเข้าหาธรรมชาติสักหนึ่งชั่วโมง เราก็พยายามนะคะ จงซื่อสัตย์ว่า จงซื่อสัตย์กับตัวเองว่าหนึ่งชั่วโมงนี้ฉันจะพยายาม เอาตาจ้องที่สิ่งที่ฉันเห็นตาม ในป่าในธรรมชาติ แล้วก็ พยายามปรับสมองคิดไปว่า โอ้ อันนี้สิ่งที่ฉันเห็นคือตรงนี้นะ จะพยายามไม่คิด สิ่งที่นอกเหนือที่ตาฉันเห็นตอนนี้ ฉันเห็นอะไร ฉันเห็นต้นไม้สีเขียว ฉันเห็นทะเลสาบเป็น เป็นหิมะอย่างเงี้ย เหมือนขาวๆตอนนี้นะคะ ก็คือทะเลสาบมันเป็นน้ำแข็ง แล้วก็มีหิมะปกคลุม ก็พยายาม มองจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ มองให้มันละเอียดมากขึ้น บางทีอาจจะทำให้ใจเราสงบได้ หรือว่าได้พักได้หยุด คิดเรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเราที่เราไม่สามารถที่จะหา ทางแก้ไขได้ ก็แค่เบี่ยงเบน เบี่ยงเบนให้ใจเราพักในเรื่องนั้นๆไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ หากาแฟหาชาไปดื่มด้วย หาขนมไปกินด้วยอร่อยๆ ถ้าใครชอบเขียนไดอารี่ก็เอาสมุดเอาดินสอปากกาไปเขียนด้วย บางทีเราอาจจะ ค้นพบตัวเองในอีกด้านหนึ่งที่เรา อาจจะไม่เคยเจอก็ได้ ถ้าเราถ้าเราแบบ ไม่เคยให้โอกาสตัวเองใน ในในเรื่องพวกนี้นะคะ บางที บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ อ่า ไม่ใช่ฝืน บาง บางทีก็พยายาม ทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ เริ่มในสิ่งที่ เล็กๆน้อยๆแล้วก็มันอาจจะดีสำหรับตัวเราก็ได้ วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็ อยากจะให้กำลังใจทุกคน ที่ อยู่ต่างแดน อาจจะมีหลายคนที่ไม่ได้อยู่นอร์เวย์ที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอบคุณมาก ก็ อยากจะให้กำลังใจทุกคนที่ ที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่เราเรียกว่าบ้าน ที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ เราเรียกว่าครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอยู่ไกลบ้านบางทีก็ เหตุการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าคุณจะไปอาศัยอยู่ ไปอยู่ต่างประเทศหรือหรืออยู่ไกลบ้านด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม ถ้าคนที่ได้ออกจากบ้านไปนะคะ ก็จะมีความรู้สึก พื้นฐานหลายๆความรู้สึกที่คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นก็จะ เข้าใจเป็นอย่างมากว่า ความต้องการของคนอยู่ไกลบ้านเขาเป็นยังไง ก็ อยากให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ลองพาตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติ เข้าหาธรรมชาติแล้วก็จะ พยายาม ให้ตัวเองได้ศึกษาสิ่งที่อยู่เฉพาะตรงหน้าเท่านั้น ให้จิตใจตัวเองได้นิ่งลง ได้ช้าลง ดูสิ่งเล็กๆน้อยๆ เห็นคุณค่า เห็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ ใส่ดูรายละเอียดมันเพิ่มขึ้น ใช้เวลาในการดูบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ก็อาจจะช่วยให้เราเปลี่ยนความคิดไปในทางที่ดีได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตในต่างแดน ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีทุกวัน ที่ดีๆ ที่เรา ลุกขึ้นอยากจะทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ